การห้ามเลือดและการป้องกันภาวะช็อกจากการเสียเลือด เมื่อเกิดอุบัติเหตุอาจทำให้ร่างกายเกิดบาดแผลฉีกขาด มีเลือดออกมาก ถ้าเสียเลือดจำนวนมากอาจทำให้ผู้บาดเจ็บเกิดภาวะช็อก ส่งผลให้เนื้อเยื่ออวัยวะสำคัญขาดออกซิเจนไปหล่อเลี้ยง เช่น เนื้อเยื่อสมองขาดออกซิเจน ทำให้ผู้บาดเจ็บหมดสติ จะสังเกตได้ว่ามีอาการหน้าซีด ตัวเย็น เหงื่อออกซึมๆ ชีพจรเต้นเบา เร็ว หายใจหอบ ถ้าได้รับการช่วยเหลือไม่ทันอาจทำให้เสียชีวิต ขั้นตอนการห้ามเลือดและป้องกันภาวะช็อกจากการเสียเลือด 1. ใช้มือกดปากแผลไว้ มือของผู้ช่วยเหลือที่สวมถุงมือ ยกส่วนที่มีเลือดออก เช่น แขน ขา ให้สูงกว่าระดับหัวใจ เพื่อให้เลือดสูบฉีดไปที่แผลน้อยลง 2. จัดให้ผู้บาดเจ็บนอนราบกับพื้น พร้อมยกขาสองข้างของผู้บาดเจ็บพาดบนเข่า 3. ใช้ผ้าอีกผืนพับเป็นเส้นพันยึดปิดแผลให้แน่น เพื่อให้เลือดหยุด ผูกปมไว้ที่ปากแผล 4. ห่มผ้าให้ความอบอุ่น และตรวจดูการไหลเวียนของเลือดไปสู่อวัยวะส่วนปลายเพียงพอหรือไม่ เช่น เล็บซีด ชา ถ้ามีต้องคลายผ้าให้หลวม ถ้าเลือดไม่หยุดให้เติมผ้าปิดแผลผืนใหม่ลงไป แล้วพันผ้ายืดอีกครั้ง โดยไม่ต้องเอาผ้าปิดแผลผืนแรกออก ถ้ามีวัตถุปักคาอยู่ เช่น มีด ไม้ ห้ามดึงวัตถุออก ให้ใช้ผ้าขยุ้มปิดรอบๆวัตถุ กรณีมีบาดแผลอวัยวะถูกตัด ให้ห้ามเลือดและป้องกันภาวะช็อก เก็บชิ้นส่วนที่ถูกตัดขาดใส่ถุงพลาสติก มัดปากถุง
แช่ลงในภาชนะที่ใส่น้ำแข็งผสมน้ำ โดยไม่ล้างทำความสะอาดอวัยวะที่ขาด
รีบนำส่งโรงพยาบาล